สบายดี ออกไปซื้อข้าว ข้าวสารนี่ อ๋อ ไปซื้ออยู่ไส
เอาซื้อเขาวะ ซื้อกินเลย
ซื้ออยู่ตลาดโรงเรียน อ๋อ ข้าวกินเบิด เฮ็ดหยังอยู่เฮือนตู้น่ะ ขอเมียบ่
บ่ เขามาเล่น ยามเขาเล่นเล่น เล่น แล้วเขามาเรื่องมาเล่นนำ อ๋อ เอาใช้เรื่องงัวเนี่ย
โอ้ เพิ่นมาดิ้นซื่อๆ คิดว่าประตูล้มงัวบ่วะ เอาใส่ แต่งตัวหล่อ ต้องเดาขึ้นแต่ละมื้อบาดนี้ เนาะตู้เนาะ เมียบ่อยู่นำบัดหล่อ บัดเมียอยู่นำบัดขี้ร้ายเนาะ คนเขาได้เลิกกันแล้วก็บัดนี้ประตูนั่นเอาเฮือนหลังนี้ไว้
เอาไว้ แต่ว่าก็มือแล้วก็ให้เขามาแล้วมาเช็คในเขาแล้วก็แจ้งครับ กำมันหมด
มอบเงิน มอบเฮือนให้เนาะ เพราะว่าที่เป็นเฮือน
ง่ายเลยเนาะตู้เนาะ
ใส่ได้เห็น
ถ้า 200,000 นี่ประตูสินัดมาถอกเงินเลย
ถอกมือนั่นเลย มามือถึงถอกมือเลย มาเกี่ยวยังเลย ให้เมือไปเมือ
จะบ่ค้าง
บ่ให้ค้าง แต่ 200,000 ก็สิว่ามือ
ถ้าว่าไอ้ 230,000 บ่หลุดนี่แม่นประตูสิยา
คันบ่หลุดทันก็ยาเลย เอาไปไปใช้ไป ใครใช้ ใครใช้ ไอ้นี่ดินใครบ่ให้
ขายแต่เฮือน
แต่ขายแต่เฮือน
เอาแต่เฮือนนี่จะขาย แต่ดินก็บ่ให้ โดย ว่าสิคอยเพิ่นก็คอยตกอยากจะเอาใช้ก่อนเนาะ
ขายคนอื่นก็ยากอีกแล้วบัดนี้ ได้แต่เฮือน
ดินเด้บัด
กราบทักทายสบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสู่สู่คนเนาะ กะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญ บ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มาพบกับพ่อในมื้อนี้เนาะ ทางสาวบุญก็เข้ามาพี้พ่อพี่น้องเอ้ย ทางบ้านของน้องสาวหรือว่าทางน้องแตวเนาะ บ่ได้เข้ามา 3 มื้อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย พอดีไปเวียกทางสวรรค์เนาะ ถือว่าทางเฮือนพุ้นแหละ ทางเขาแม่ตู้นาง หรือว่าทางบ่อสิงห์พ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่ได้ขึ้นมาทางพี้ ไปขายยัง โอ้ย ไปขายยังตัว โอ้ อาเซียนหน้าเราอะ โอ้ย ก็บ่ได้มา 3 มื้อ มื้อที่ 4 มื้อนี้เนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย เข้ามาเยี่ยมมาคอยมายามเบิ่งทางพี้เติม โอ้ย คือได้น้ำแต่เช้าเลย ฮะ โอ้ย โห บ่กล้าเข้าแล้วนี่ เอาเปิดประตูให้ป้าหน่อย เปิดประตูให้ป้าก่อน นี่เปิดประตูนี่ เปิด เปิด เปิดนี่ แก้ เปิด มัดทางในเพื่อสิเข้าไล่ โทรศัพท์บ่เปียกบ่
เปียก
โต
เมื่อยสิอาบน้ำให้เพิ่นบ่ได้ บ่อาบ อาบเมื่อวานก็บ่อาบ
ฮะ บ่อาบน้ำ ตะดินน้ำ
ก็เลยยั่วให้เพิ่นอาบ มายังวะ
รู้จักกัน สบายดี ไปลูกไป เข้าไป โห เดี๋ยวล้มหัวแตกพอแฮงได้นี่ โอ้ จะเอานี่ออกเบิดแล้วเนาะ มันหมากถั่วบาดนี่ โทรศัพท์มันบ่มานอกน้ำนะบ่น้อง ก็เปียกแท้โทรศัพท์เจ้านะ ยังบ่ฮู้ บ่ฮู้ก็ว่านี่แม่ นี่ ป้า ระวังลูกแล่นขึ้นหัวแตกเด้อหั่น หยุด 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 มาสีน้ำใส่ป้าเบิ่งแน่ โอ้ย หัวเฉย เนาะ นั่งหน้าบ้านแต่เช้าแต่เช้า ก็บ่เช้าปานใดเลยเนาะ สวยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย แน่ เห็นบ่ เห็นบ่ ทองใสไปขายจิรอวะ ทองใสนี่ นี่ ต้นดอกเฮืองนี่ขึ้นจนสูงเนาะ สูงเจมเบลเลยพ่อพี่น้องเอ้ย แต่งตัวหล่อแท้ ว่าใช่ สบายดี ออกไปซื้อข้าว ข้าวสารนี่ อ๋อ ไปซื้ออยู่ไส ไปซื้ออยู่ตลาดโรงเรียน อ๋อ ข้าวกินเบิด เฮือนประตูเห็นยังน่ะ คือคนหลายแท้ เป็นไงตู้ เป็นอะไรคือย่างมาเป็นแต่ตกใจแท้
เอาซื้อข้าวหวะ
ก็ไปเชื่อเรากิน ไปเชื่อเรา
ฮะ เฮือนยังอยู่เฮือนตู้น่ะ ขอเมียบ่
บ่ เขามาเล่น ยามเขาเล่นเล่น เล่น แล้วเขามาเรื่องมาเล่นนำ อ๋อ เอาใช้เรื่องงัวเนี่ย
โอ้ เพิ่นมาดิ้นซื่อๆ คิดว่าประตูล้มงัวบ่วะ <laughs> ว่าสิไปกินนำอยู่ คือคนหลายแท้
อันนี้ก็สิตายไปก็ใช่
หรือว่าประตูเอาเมียมาบ่วะ
ไปแล้วไปเขานอก ไปอยู่เขานอก คนแบบนี้ เขามาเรียกก็มาเล่นนำ
เออ โอเคท่านเนาะ โอเค ไปซื้อข้าว เนาะ ทองใส แต่งตัวหล่อ เราขึ้นแต่ละมื้อบาดนี้ เนาะตู้เนาะ เมียบ่อยู่นำบัดหล่อ บัดเมียอยู่นำบัดขี้ร้ายเนาะ
เฮ้ย เออ มื้อเจ้
ไปซื้ออยู่ไส อันค่าพุ่น โอ้ โดย โดย เรื่องประตูเฮ็ดหยังวะ ประตูล้มงัวบ่ สิไปกินนำได้วะ
นี่มันหัน บ่คู่มาเล่นกับมันนั่นนี่แหละ แล้วพักมากับมาเล่นเหลวอะไร ก็เล่นนั่นละ
โดย บ่ เฮือนหลังนี่จะเอาไว้บ่
เออ ก็นั่นเลย ขอไว้นั่นเลย เอาไว้เลยนั่นนะ บ่เสียเปรียบกับพี่เอาไว้เลย
อันออกมานอกพี่ก่อน โดย เอ้า นั่งลงก่อน
เนาะ
ก็เอาไว้แล้วสิหากินขึ้นเขา
ยังบ่ได้ถอกบ่
อ๋อ สิแล้วมื้อแล้วใช้เพิ่นมา
บืนมื้อ ไล่เงินแล้ว
ถอกไปเท่าใดแล้ว
ไล่แล้วว่าบ่ยกติดหนี้นะ เขาว่าติดหนี้เดาคือกัน มาซอกกันมา
เท่าไหร่ประตูซื้อไว้
ตะกี้ก็ที่เพิ่นว่า 300,000 บางก้อนก็ยังบ่มี แล้วอยู่ไปอยู่มาก็มา 200,000 ก็ยังบ่ค่อยบ่ได้เงิน ดาวก็ได้ ทีนี้มันก็ว่าสิขอ 200,000 นั่นนะ
300,000 บาท ขอลดลง 200,000
เออ ขอเพิ่น ขอ 200,000 เออ ข้อยก็แบบนี้แล้ว ข้อยตกก็อยากไปผู้เดียว จะเอาเงินได้ก็ไว้
เจ้าก็บ่มีเนาะ
เนาะ เงินตั้ง 200,000 เนาะ
200,000 นี่ก็ว่า นี่ก็ว่า 200,000 ก็ว่าต่ออันนั้นก็ว่าต่อให้ 230,000 ก็มาบุญก็ขอนำมาแล้ว สิช่วยกันแล้ว ก็มีเงิน 200,000 ให้ 30,000 เลยคอยซะนั่นนะ ช่วยคนแน่นะ
วันนี้ประตู อันครั้งแรกนะเพิ่นจะขาย 300,000 แล้วก็ลดลงมา 250,000 วันนี้ยังบ่ว่า วันนี้เพิ่นว่าอัน 230,000
ก็ยังบ่เว้า เดี๋ยวที่ว่า 200,000 ก็ว่า 200,000 เนาะ ข้อยเอาได้จำนัดกับใครละก็บ่กล้าทั้งหมดเลย สิเอาสิเขาเนาะ
แม่น
ตู้อันซื้อได้แต่ 200,000
200,000 ได้ แต่บ่บอกเอาไปก่อน ข้อยชื่อไอ้จำนั้นก็ว่าข้อย เออ ขอนำเขาแบบ
เฮามีส่ำนั้น
ถ้า 200,000 นี่แม่นประตูถอกเบิดเลยบ่ โอ้ สิบ่ดาว สิบ่ผ่อน
สิหมดเลย ขอหมดเลย บ่ผ่อน ถ้า
230,000 นี่คือสิได้ติดหนี้เพิ่นอีกแล้วเนาะ
เออ ก็จะค่อยเข้าไป 200,000 นาวเอ้ย เนี่ยก็บ่มีก้อนช่วยค่อยแน่เนาะ นี่ก็ยังหมดเฟือแพงมา 200,000 เลย แต่ 200,000 ก็ถอกหมด
ถ้าประตูซื้อไว้แล้วบัดนี้ทองใสก็แม่นสิบ่ได้อยู่บ่บัดนี้ เพิ่นอยากอยู่ก็อยู่ เพิ่นอยากเมือก็แล้วแต่บ่บัดนี้
เออ ก็จักก็ยังของเขา ก็ยังไปว่ากัน เขาว่าอยู่ก็อยู่ไปนะ ข้อยว่าอยู่ คิดว่านี่นะ คิดว่าสิอยู่ แต่คิดว่าแต่ผ่านมามันอยู่นำลูก นำลูกนำเมีย ข้อยบ่มีพ่อบ่มีแม่ ฮับผู้ไปฮับก็เมียมันฮับ ข้อยบ่ฮับ ไปแบบนี้ก็เป็นแล้ว บัดนี้ก็มันนี่ไปแล้วจะอยู่ก็อยู่ ข้อยบ่ไล่ แต่ว่าแบบนั้น แต่ว่าข้อยบ่ฮับ บ่ฮับ ฮับ บ่ฮับ ก็ตอนแม่ลงมาว่าก็ว่าแต่ดองข้อยบ่ฮับ แม่นว่าข้อยบ่ฮับ ยังว่าแต่งดองแต่งสันให้ลูกฮับเอง โอ้ ข้อยเป็นนี่ก็ให้กูฮับแล้วเนาะ ข้อยฮับได้ นั่นนะ ข้อยฮับได้แล้ว เมียตะกี้ว่าเมียแล้วอยู่ เมียฮับ
แม่น บ่ฮับประกัน เออ เออ เออ
โดย อันนี้เมียก็เลิกกัน
เมียนี่แหละ
สิไผสิฮับบาดนี้เนาะ แม่น
ไผสิฮับอันนี้ ติดว่าอยู่นำเมีย
ถ้าเป็นหยังมาได้ซะเนาะตู้เนาะ ถ้าเป็นหยังมาเป็นโทษเป็นหนี้ คือสมมุติว่าทองใสเนาะ
ฮะ
แม่น
ไปเป็นมีโทษมีหนี้ ว่าสิเอาไผมา กันบัดนี้
เขาก็ เขาก็เด้งมาใส่เฮือนนี่แล้วแหละ เจ้าของนี่แล้วแหละเนาะ
ก่อนนั้นแบบนี้เขาจะว่าแบบว่าเมียนี่แล้วนี่ก็ยังอยู่นี่ เวลาผัวเมียก็มา มันบ่เรียกกันบ่นี่ เอ้า
แม่น แม่น
แม่น
ที่ว่ากะดอกกะชันนี่ข้อยบ่ฮับ ข้อยฮับเอง แม่เราก็บอกฮับเอง แม่เรามามันบอก เรื่องแกะดอกกะชันข้อยบ่ฮับ ให้ลูกเกี่ยวกับลูก ຂ້ອຍບອກວ່າແລ້ວ. ທີ່ວ່າພໍ່ແມ່ບໍ່ມີ ບັດນີ້ພໍ່ແມ່ມາ ມາຮັບຂອງອັນມັນຢູ່ ຂ້ອຍບອກກັນແລ້ວບັດນີ້.
ໂອ້ ຕະກີ້ຫັ້ນ ຕອນທອງໃສມາຢູ່ນຳນ້ຳຝົນນີ້ ວ່າບໍ່ມີພໍ່ແມ່.
ບໍ່.
ບັດຫຼັງຈາກທີ່ນ້ຳຝົນເປັນຄົນບໍ່ດີ ເປັນຄົນໜີໂລດ ບັດນີ້ພໍ່ແມ່ກໍມາ ມາຢາກໄດ້ຮີດໄດ້ຄອງ.
ມາ
ໂອ້
ບໍ່ລະບໍ່.
ໂອ້ ເວົ້າວ່າຕອນມາຕອນແລກກໍຊິແບບ
ນັ້ນບໍ່ມາ.
ກໍລາວບໍ່ມີພໍ່ມີແມ່ ບໍ່ເຮັດແລ້ວວ່ານີ້ວ່າແມ່ມາເອົາ ມາເອົາ ແລ້ວກໍຮີດຄອງເປັນ
ຍາກນີ້ ຊີ້ແຫຼະເນາະ.
ເນາະ.
ລາວມີລູກມີເມຍແລ້ວ ບັດນີ້ວ່າເຮັດເຮືອນຊານແລ້ວ ເລື່ອງແກະອອກຊານເຮົາບໍ່ ແມ່ລາວບໍ່ຮັບ ຮັບແລ້ວ ຮັບກໍຢ່າແລ້ວ ເຂົາກໍຮັບກັນແລ້ວ ລູກເຈົ້າ. ນີ້ກໍເມຍເຈົ້າຕີແລ້ວ ໃຫ້ຮັບ ກໍຮັບອີກບັດນີ້.
ແມ່ນ.
ທີ່ວ່າຈະຢູ່ນີ້ຮັບກໍຢ່າ ແຕ່ວ່າແມ່ ພໍ່ແມ່ບໍ່ມີ ຮັບກໍຢ່າ ແຕ່ວ່າຈະຮັບຈະຢູ່ນີ້.
ກໍບໍ່ຕິ.
ແມ່ນ.
ເມຍຈະຢູ່ນີ້ຈະຮັບມັນບໍ່?
ແມ່ນ ຄັນເມຍຍັງຢູ່ຍັງອັນນັ້ນຢູ່ດອກເນາະ. ນີ້ບັດເມຍບັດໄປແລ້ວ.
ນີ້ກໍເມຍ ເມຍໄປແລ້ວ.
ຂ້ອຍຟັງເບິ່ງປະຕູນີ້ ຖ້າລາວຮັບທອງໃສຢູ່ນຳນີ້ ສົມມຸດວ່າທອງໃສເອົາເມຍມາ ນ້ຳຝົນເອົາຜົວມາ ຊິຢູ່ນຳກັນແບບໃດ?
ກໍເກີດວ່າບໍ່ເອົາ ທອງໃສບໍ່ເອົາເມຍມາກໍຕາມ ແຕ່ວ່ານ້ຳຝົນກັບມາຊິ ມັນກໍຢູ່ນຳກັນບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ຜົວກັບເມຍ ເວລາຄືລອຍພັນກັນ ໃຜຮັກໃຜບໍ່ຮັບ.
ແມ່ນ ແມ່ນ. ແມ່ນ ຢ້ານລາວຢ້ານເກີດມາຂ້າມາຕີກັນ.
ເຜື່ອໄວ້ເນາະຕູ້ເນາະ.
ເອີ ກໍຕ້ອງແນວນັ້ນ ຄົນເຮົາ.
ແມ່ນ ຄົນເຮົາຕ້ອງເຜື່ອໄວ້ ຖ້າຜິດມາມັນຊິຍາກ.
ໂຍ ຍາກ ແຕ່ວ່າ ຄືວ່າທາງວ່າແຕ່ຊາວບ້ານເມືອງເອົາ ແຕ່ກໍບໍ່ຮັບ.
ແມ່ນ
ນັ້ນກໍສະແກວ່າພໍ່ມາຢາມັນ ແຕ່ວ່າມັນຕະກີ້ວ່າພໍ່ແມ່ບໍ່ມີ ບໍ່ມີເວລາເລີຍ ເຮັດແຕ່ຊານມາແລ້ວ ແມ່ມາ ມາແລ້ວກໍວ່າເຮັດໄດ້ເຮັດຂອງໃຫ້ເຈົ້າຮັບບໍ່ ກໍບໍ່ຮັບ. ເອົາລູກ ເອົາລູກເຈົ້າໄປ ກໍເມຍກໍດີແຫຼະ ເຈົ້າຢູ່ນີ້ກໍຢູ່ໄປແບບໃດ ຂ້ອຍບໍ່ຮັບອີກບັດນີ້.
ລູກເຈົ້າເນາະ.
ລູກເຈົ້າ ຂ້ອຍບໍ່ຮັບແລ້ວ ຄົນຄືຂ້ອຍນີ້.
ໂອ້
ນີ້ນະ ໄປຕັດໄວ້
ໂອ້ຍ ແລ້ວບັດນີ້ສະຫຼຸບແລ້ວ ລະຫວ່າງສອງຄົນເຂົາໄດ້ເລີກກັນແລ້ວ ກໍບັດນີ້ພໍ່ຕູ້ນັ້ນເອົາເຮືອນຫຼັງນີ້ໄວ້.
ເອົາໄວ້ ແຕ່ວ່າກໍມື້ແລ້ວກໍໃຫ້ເຂົາມາແລ້ວກໍມາເຊັກໃນເຂົາ ແລ້ວກໍແຈກຮັບກຳມັນໝົດ.
ມອບເງິນ ມອບເຮືອນໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າທີ່ເປັນເຮືອນທີ່ກໍຢູ່ແລ້ວເນາະຕູ້ເນາະ.
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ ກໍບອກເພິ່ນເຂົາວ່າຈະດາວກໍບໍ່ດາວ ໝົດລຳຄານດາວ.
ໂອ້ຍ
ຈັກຍາກເນາະ ກໍບອກກັນເກັບ 20 ພັນ ໃຄນີ້ເປັນໝື່ນສອງໝື່ນ ໂອ້ຍ ບໍ່ກ້າເປັນສອງສາມ ດາວ ໝູເອີຍ.
ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ເຮົາກໍທຸກກໍຢາກເຮົາແບບຕາເຫັນນັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ຕົວຢູ່ວ່ານຳ ເຈັບຢູ່ຂໍນຳ 200,000 ນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍບໍ່ມີ. ຄືວ່າຊ່ວຍຂ້ອຍ ຄືໄປບໍ່ 30,000 ກໍ 30,000 ນະ ຊິຊ່ວຍເຂົາບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຂໍເພິ່ນເນາະ.
ອັນນະ
ເວົ້າກັນວ່າ 30,000 ບັດນີ້ພໍ່ຕູ້ນະຊິຂໍນຳ 200,000 ບາດນີ້
ຂໍນຳ 200,000
300,000 ຕອນແລກນະ.
ບໍ່ ອັນຕົກລົງກັນຊື່ໆກັນ ໝ່ອງຕົກລົງກັນ
ຕົກລົງກັນວ່າ 230,000.
230,000 ນີ້ຄືຕົກລົງແລ້ວຕອນນັ້ນນະ.
ແມ່ນ ບັດນີ້ພໍ່ຕູ້ລາວຊອກບໍ່ໄດ້ ຫາບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້
ຊິ ຂໍ 200,000 ບາດນີ້.
ນັ້ນນະ.
ໄດ້ບໍ່? ຖ້າບໍ່ໄດ້ກໍແມ່ນໂຈະກ່ອນບໍ່?
ຢ່າເລີຍ ບໍ່ເອົາເລີຍ.
ກໍວ່າເພິ່ນເອົາກໍເປັນໜີ້ເພິ່ນເນາະ.
ກໍບໍ່ເອົາແລ້ວກໍເນາະ.
ເງິນ 30,000 ນີ້ບໍ່ໄດ້ງ່າຍໆເດ້ເນາະຕູ້ເນາະ.
ໃຊ້ໄດ້.
ຖ້າ 200,000 ນີ້ ພໍ່ຕູ້ຊິນັດມາຖອກເງິນເລີຍ.
ຖອກມື້ນັ້ນເລີຍ ມາມື້ຖອກມື້ເລີຍ ບໍ່ໃຫ້ກ່ຽວຫຍັງເລີຍ ໃຫ້ເມືອໄປ.
ຈະບໍ່ຄ້າງ?
ບໍ່ໃຫ້ຄ້າງ ແຕ່ 200,000 ກໍຊິວ່າມື້
ຖ້າວ່າໄອ້ 230,000 ບໍ່ຫຼຸດນີ້ແມ່ນພໍ່ຕູ້ຊິຢ່າ.
ຄັນບໍ່ຫຼຸດນັ້ນກໍຢ່າເລີຍ ເຮົາໄປໃສໄປ. ຂາຍໃສ ຂາຍໃສ ດິນຂ້ອຍບໍ່ໃຫ້.
ຂາຍແຕ່ເຮືອນ.
ແຕ່ຂາຍແຕ່ເຮືອນ.
ຂາຍແຕ່ເຮືອນ ຈະຂາຍ ແຕ່ດິນຂ້ອຍບໍ່ໃຫ້. ໂດຍ ວ່າຊິຂໍນຳເພິ່ນກໍຂ້ອຍຕົກຍາກ ຈະເອົາໃສກ່ອນເນາະ.
ຂາຍຄົນອື່ນກໍຍາກອີກແລ້ວບັດນີ້ ໄດ້ແຕ່ເຮືອນ.
ດິນເດ້ບັດ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ຊິຍົກໄປແບບນີ້ກໍບໍ່ໄດ້.
ເກີດລາວນີ້ລາວບໍ່ຂາຍດິນກໍຄືເກົ່າເນາະ.
ນີ້ວ່າຂ້ອຍບໍ່ມີທີ່ວ່າຫາໄປເລີຍ ໄດ້ 230,000 ແບບຂ້ອຍຂໍ ນີ້ກໍຫາຂໍບໍ່ໄດ້ເລີຍ ບໍ່ນີ້ເຫັນວ່າບໍ່ໄດ້ໄປຂໍນຳເຈົ້າ ສຸດທ້າຍບັດນີ້ ເພິ່ນຂໍນຳຂ້ອຍແດ່ ຂ້ອຍກໍຍາກເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ເຮືອນຊານກໍອ້າຍກໍມີຢູ່ ອ້າຍກໍລູກເຂົາເມຍເຂົາ.
ໂອ້ ແມ່ນແລ້ວ.
ແລ້ວຄືວ່າຈະເອົາໃຈ ໂອ້ ໄວ້ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຂໍ 30,000 ຈະບໍ່ໄດ້ບໍ່ ຊື່ເພິ່ນຍັງໄດ້ກວ່ານີ້ເດ້.
ກໍລອງເບິ່ງ
ແລ້ວກໍຂໍເບິ່ງ ໂດຍ ເຈົ້າບຸນນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ເວົ້າກັນເບິ່ງ ທີ່ເພິ່ນອາດຊິ ເພາະວ່າຊິຂາຍຄົນອື່ນກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ກໍຊິບອກໄປແລ້ວນັ້ນແຫຼະ.
ປະຕູກໍຂາຍໄດ້ ແຕ່ຂາຍໄດ້ແຕ່ເຮືອນບັດນີ້.
ຂາຍແຕ່ເຮືອນ ນີ້ກໍບໍ່ໃຫ້ ຂາຍແຕ່ກໍບໍ່ຂາຍ.
ເຮົາບໍ່ຂາຍເນາະ.
ຂ້ອຍບໍ່ຂາຍດິນຂ້ອຍ.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍດິນຂອງຂ້ອຍເອງ ແຕ່ມັກເອງກໍນັ້ນນະ ດຽວກໍວ່ານີ້ຂໍໄດ້.
ກໍແນວວ່າລາວນັ້ນກໍສຸດນະ ມັນ ລາວບໍ່ຂາຍດິນແລ້ວກໍແລ້ວແຫຼະ.
ພໍ່ໃສ່ແມ່ວ່າໃສ່ຫາກິນແບບນີ້.
ຕູ້ ເຮົາມາພໍ້ເຈົ້າແລ້ວ ຖ້າເຮົາເວົ້າເຈົ້າຢ່າຄຽດເຮົາເດີ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ພໍນະ.
ພໍໄດ້ມາພໍ້ແລ້ວ ມາພໍ້ແລ້ວ ມີເລື່ອງໜຶ່ງເຮົາຢາກຂໍ ພໍດີ FC ເພິ່ນວ່າຕົ້ນໝາກໄຟຢູ່ໜ້າເຮືອນໜ້າຊານນີ້ເປັນຟືນເປັນໄຟ ແຕ່ເພິ່ນຢາກໃຫ້ຕັດອອກນັ້ນໄດ້ບໍ່ ເພິ່ນວ່າ.
ກໍຢ່າໝົດແລ້ວ ຖ້າຕັດກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເພາະວ່າມື້ຊື້ທີ່ນັ້ນ ພໍ່ຕູ້ວ່າບໍ່ໃຫ້ຕັດ ແຕ່ບັດນີ້ ບັດນີ້ຕັ້ງແຕ່ນ້ອງມາຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານນີ້ ມັນມີແຕ່ເລື່ອງກັບເລື່ອງ ເປັນຟືນເປັນໄຟ ເລື່ອງໜຶ່ງແລະເລື່ອງອັນໜຶ່ງ ບັດນີ້ທາງ FC ຜູ້ເພິ່ນຖື ແລະທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ທີ່ເພິ່ນຊ່ອຍ.
ໄດ້ນະ ໄດ້ນະ ບໍ່ຢາກກໍມັກງ່າຍນະ ສະບາຍໃຈນະ.
ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ນະ.
ໂດຍ ແຕ່ເຮົາກໍຖາມຕູ້ກ່ອນ.
ໂອ້ ກໍໄດ້.
ບໍ່ ແຕ່ອັນນີ້ກໍແລ້ວໃຫ້ເພິ່ນຕັດສິນໃຈດອກ ເຮົາບໍ່ມີອັນນັ້ນດອກ ແຄ່ມີແຕ່ວ່າຖາມຊື່ໆດອກ.
ແຕ່ຕະກີ້ວ່າຂ້ອຍໄປບັກຂ້ອຍຖາມເນາະ.
ເອົ້າ ໂດຍ ໄປໃສມາແຕ່ໃສອັນນີ້?
ມາແຕ່ປູນ ມັນບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວກັບ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ວ່າຈະໄປແບກປູນ.
ແຕ່ຖາມເຜື່ອໄວ້ເດີຕູ້ເດີ.
ຕະກີ້ກໍໄປບັກແຕ່ກ່ອນ ຈະແຕ່ຖ່ານຂັນຢາມຕໍ່ຢາມັນເນຍ ເຮັດຖ່ານໄປ. ນັ້ນ
ໂດຍ ຖາມໄວ້ເຜື່ອວ່າ ຖ້າເຮົາແບບວ່າເຮົາໄດ້ຕັດໄດ້ຫຍັງກໍ ໃຄຢູ່ ເຮົາໄດ້ຄຸຍກັບພໍ່ຕູ້ແລ້ວເນາະ.
ກໍນັ້ນ
ໂດຍ.
ຫາກແຕ່ຄັນວ່າກົກນີ້ມັນເປັນຮາກຢາ.
ເປັນຮາກຢາ.
ຮາກຢາເວລາເຈາະເບື່ອ ເບື່ອຫຍັງເອົາແກງຕົ້ມດີນັ້ນນະ.
ໂອ້ ເບື່ອເຫັດບໍ່?
ໂອ້ ເພື່ອໃຫ້ຕາມແຕ່ເກົ່າ ເຈົ້າເປັນບວກ ເຮັດຕົວມີຢາກິນ ບໍ່ ຖັກເປືອກມັນ
ເອົາເປືອກມັນໄປຕົ້ມ.
ບໍ່ ແຊ່ນ້ຳໃຫ້ກິນໄດ້.
ໂອ້
ເພາະມັນຫາຍາກ ແຕ່ວ່ານັ້ນນະ ແມ່ນ ແຕ່ຕາຍ ແຕ່ວ່າຢູ່
ກົກໝາກແງວນີ້ຫຼາຍເນາະຕູ້ເນາະ.
ກົກໄຜ່ນີ້
ກົກໝາກໄຜ່ບັດເຫັນແຕ່ກົກດຽວນີ້.
ອັນວ່ານີ້ແຕ່ວ່າຢາກ ທີ່ວ່າເຂົາມັກແລ້ວແຕ່
ເພາະວ່າກໍມີຜູ້ເຊື່ອຜູ້ບໍ່ເຊື່ອ ຕົວນີ້ນັ້ນເນາະ.
ຜູ້ເຊື່ອ
ໂດຍ ແຕ່ວ່ານີ້ຫັ້ນ
ໃຜຊິຕັດກໍໄດ້ ຊິເປັນຫຍັງ ມັນຊິບັກແລ້ວວ່ານີ້ ຄັນບໍ່ຢາກຢາມັນ
ຄັນບໍ່ຢາກເນາະ.
ຄັນບໍ່ຢາກເນາະ ແມ່ນ
ຄັນວ່າຊິຫ້າມ ຫ້າມບໍ່ ກໍຊິຫ້າມໝົດ.
ຄັນຕັດແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ກິນໄດ້ບັດນີ້ເນາະ. ແມ່ນ.
ຖ້າວ່າເຈົ້າຊິຫ້າມໄວ້ວ່າ ເວລາຮັບ ຖ້າເພື່ອນເກົ່າຮັບໄປໂສດ.
ແມ່ນ.
ເຮືອນເມືອກໍຂາຍໝົດຢາ ເຕັມໃຈເອົາມັກສະບາຍ.
ເອົາແບບສະບາຍໂລດເນາະ.
ສະບາຍໃຈແລ້ວເນາະ. ນັ້ນນະ ໄປວ່ານັ້ນ.
ອັນນີ້ກໍຄືຕັ້ງຊຸມເຮົາຖາມໄວ້ຊື່ໆດອກ.
ຖາມໄດ້
ຖາມໄວ້ຕູ້ເອີຍ ເພື່ອອະນາຄົດແບບນ້ອງເພິ່ນບໍ່ເຮັດບໍ່ພໍ້ປະຕູ. ໂດຍ ເພິ່ນຂາຍຫຍັງ
ແຕ່ວ່ານີ້ໃຫ້ເພິ່ນຕັດສິນໃຈເອງເພິ່ນດອກ.
ອັນນີ້ ໄດ້ໝົດແລ້ວ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ຍາກ
ງ່າຍເນາະປະຕູເນາະ.
ຍາກຫຍັງ ຍາກມັນບໍ່ຍາກ ມັນງ່າຍ.
ເອົາບໍ່ປ້າເຮົາ ຜູ້ສາວເດ້.
ກໍເອົາ ຢາກໄປເອົາເບິ່ງກ່ອນ ດຽວກໍຕອບບໍ່ໄດ້ນະ. ປ້າບ້ານດຽວກໍຕອບບໍ່ໄດ້ ຄັນເຫັນການມາກັນແທ້ເນາະ. ເປັນ FC ເນາະ ນີ້ຄືງາມ ງາມແຕ່ໜ້າຕາ ແຕ່ໃຈມັນເປັນແນວໃດ?
ນີ້ເດ້
ກໍໄປບອກໃນໂທລະສັບ FC ນີ້ກໍມັກແລະງາມ ແຕ່ເຂົາບອກເຂົາແຕ່ງງາມ ແຕ່ໃນໃຈມັນເປັນແນວໃດ?
ແມ່ນ ງາມແຕ່ໜ້າເນາະ
ເບິ່ງພາຍນອກບໍ່ຮູ້ໃຈ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນຄວາມປະຕູເດ້ເນາະ.
ຄິດໄປໂລດບໍ່ເຊື່ອ.
ງາມແຕ່ໜ້າແຕ່ໃຈບັດບໍ່ດີກໍບໍ່ນັ້ນເດ້ເນາະ. ໂອ້ ຫັ້ນເດ້ ແມ່ນ.
ວ່າສອງມື້
ໂດຍ
ຫັ້ນ ຟັງປະຕູເນາະ ເຫັນຢູ່ແຫຼະເນາະ.
ໃກ້
ແບບນີ້ແຫຼະ ຄືວ່າໄປບຸນໄປສິນແລ້ວ ຂ້ອຍຄົນທາງຄົນລວຍເນາະ. ຈົກມາຊິພາເສຍພັນໝື່ນບາດຕົວນີ້ ມີແຕ່ມື້ດຽວຫັ້ນນັ້ນ ບັດພໍໄປອ່າງຕາຈະໄປ ພັດທະນາໄປ ຂ້ອຍໄປຄ່ຳຄືນກໍປະເຈົ້າ ຢ່າເລີຍ ກິນອີ່ມແລ້ວ ເບິ່ງແຕ່ເຊົ້າເດ້ ຫາປາເລື່ອງນີ້. ໂອ້ຍ ເບິ່ງ ໂອ້ຍ
ເຫັນແກ່ແຕ່ເງິນເນາະ. ເວລາມີເງິນນະມາໃກ້ເຮົາ ບັດເຮົາ ບອກວ່າເງິນເບິດແລ້ວວັດໄປ
ກິນ
ໄປເລີຍ ໄປໂລດ ໄປຊື້ຂອງພໍ່ຕູ້ນີ້ ມັນເຄີຍຜ່ານມາແລ້ວ.
ແມ່ນ ຄືຊິແມ່ນຢູ່.
ແອນກໍວ່າ ເອົາບໍ່ໂທລະສັບ ຂ້ອຍບໍ່ກ່ຽວໂທລະສັບ ບໍ່ໄດ້ຄືໝົດ ໂທລະສັບເຫັນແຕ່ຮູບ ກໍງາມແຕ່ຮູບ ຈູບບໍ່ຫອມ.
ແມ່ນແລ້ວ
ເຫັນຮູບງາມຈູບມັນບໍ່ຫອມ ໂດຍ ມັນກໍຈະຍິງໄດ.
ແມ່ນ.
ກໍເຄີຍຜ່ານມາແຕ່ຢາ.
ໂດຍ.
ນີ້ຮ້ານກັນເນາະ ເຂົາກໍໄປບັກຫາບັກກັນເນາະ ຄື ໂອ້ຍ ພໍ່ໃຫຍ່ວ່າຄືເພີ່ມກໍ 10 ພັນ 20 ພັນ ກໍເອົານະ ສະບາຍໃຈກໍຢ້ານລະ ໃຜມັກງ່າຍ
ເນາະ.
ຄັນບໍ່ມັກຍາກ ເຄື່ອງນ້ອຍເປັນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ ໂດຍ ເຂົາປາດເຮົາເມືອງ.
ແມ່ນ.
ຄັນເວົ້າ ຄັນເຮົາ
ເວົ້າງ່າຍ ຄືປະຕູລາວເວົ້ານີ້ ເວົ້າຖືກໃຈນະ ຂໍກໍໃຫ້.
ແມ່ນ.
ຂໍກໍໃຫ້.
ເວົ້າບໍ່ຖືກໃຈ ຂໍຊື້ ບໍ່ຂາຍເນາະ ປະຕູເນາະ.
ຂໍຊື້ຍັງບໍ່ຂາຍເນາະ.
ເວົ້ານັ້ນ.
ໂດຍ.
ກໍແບບນັ້ນ.
ແມ່ນ ລາວເປັນຄົນແບບເປັນເວົ້າງ່າຍໆ.
ຊື້ຕິຕູ້ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງບໍ່ ເຮືອນເຈົ້ານະ?
ກໍດີແລ້ວ ມາເບິ່ງ ໄປນຳໄປຊື້ເຫຼົ້າໃຫ້ນັ້ນແຫຼະ.
ມາຫຼິ້ນຊື່ ໂອ້ ຊິມາເບິ່ງນີ້ນຳບໍ່?
ຂ້ອຍຊິຈະເອົາເຮືອນຂາຍເຂົາ ຂາຍເຮືອນ
ເຮືອນຕົວນັ້ນບໍ່?
ໂອ້ ເຈົ້າຈະຂາຍເທົ່າໃດເຮືອນເຈົ້ານະ?
ກໍເວົ້າກັນນີ້ແຫຼະ.
ທັງເດີ່ນທັງເຮືອນບໍ່?
ໝົດເລີຍ. ບັດນີ້ຂ້ອຍຊິເອົາຕົວນີ້ນັ້ນນະ.
ເຈົ້າເອົາເທົ່າໃດເຮືອນເຈົ້ານະ ທັງເດີ່ນທັງເຮືອນນະ?
ເຈົ້າກໍວ່າຄົນດຽວ ອ້າຍນ້ອງກັນ ທີ່ວ່າແຮງກໍບໍ່ໄດ້ ອ້າຍນ້ອງມາ.
ຊິເວົ້າແພງກໍບໍ່ໄດ້ອີກ.
ແພງກໍບໍ່ໄດ້ ກໍບໍ່ມີ ຊຳເຮົາບໍ່ມີຫັ້ນແຫຼະ.
ເອື້ອຍນ້ອງກັນອີກ.
ເອື້ອຍນ້ອງກັນ.
ໂອ້ ນີ້ຄືເອື້ອຍນ້ອງມາເບິ່ງເຮືອນບໍ່ນີ້ນະ?
ມີອ້າຍນ້ອງ.
ຊິຂາຍຫຼັງນັ້ນນະ ມາຊື້ຫຼັງນີ້.
ຊິຊື້ໄວ້ອັນນີ້.
ຄຳວ່າເພິ່ນວ່າຫຼັງນີ້ກໍຊື້ ຫຼັງນັ້ນກໍຍັງຢູ່ ກໍມັນຈັກຊິໄວ້ຫຍັງເນາະ.
ຄັນວ່າຂ້ອຍບໍ່ຊື້ຕັ້ງນີ້ວ່າຊື້ແລ້ວມອບເທີມນີ້ ເທີມນີ້ ແລ້ວກໍຕາມນີ້ກໍວ່າມື້ໜຶ່ງ ມື້ແລ້ວກໍຈະວ່າ ກໍ 200,000 ນັ້ນແຫຼະ ຫົວໜ້າເອີຍ ສູ້ໄປແດ່ ກໍຢາກ
ມາຕາມ ມາຖາມແລ້ວບໍ່?
ຕົງໂຍນນີ້ແລ້ວ.
ແມ່ນບໍ່ ຜູ້ນີ້ບໍ່?
ຜູ້ນີ້ບໍ່ຊິຊື້?
ບໍ່ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງກໍມາ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງມາຫຼິ້ນເນາະ.
ແຕ່ກໍເງິນ 230,000 ທີ່ຂໍ 30,000 ນັ້ນກໍໄປນັ້ນ ໝົດຄືນແລ້ວຈະໝົດ.
ເນາະ.
ຜູ້ທາງປ່າຈັກຊິຊື້.
ນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ ກໍມາແທກໃຫ້ເຂົາ.
ມາແທກມື້ນີ້ບໍ່?
ແທກມື້ນີ້ ແທກມື້ນີ້ຈົບແລ້ວກໍມື້ອື່ນກໍໃຫ້ເອົາເພິ່ນມາ.
ຮີບໄປຊັ້ນ ໄປຊື້ອັນນັ້ນໃຫ້ເພິ່ນຊັ້ນ.
ຖ້າວ່ານັ້ນນະ ຢ່າລືມເຮົາເດີ ຂະໜົມຫໍ່ໜຶ່ງເດີ. ຂາຍເຮືອນໄດ້ນະເດີ.
ກໍໄປແລ້ວ ກໍຍາມນັ້ນ
ໄປແລ້ວ.
ໄປພຸ້ນເດີ ບໍ່ໄດ້ເດີ ເດີຕູ້ເດີ.
ໄປ ຢາກກໍໄປກໍໄປ ຢາກໄປກໍໄປ.
ນີ້ແຫຼະ ຈັກໜ້ອຍນີ້ແຫຼະນີ້.
ໃຫ້ຊິໄປເດີ.
ປະຕູ
ໂດຍ ກໍຍັງຕ້ອງປອກເປັດທາຢູ່.
ຮະ ຕົ້ມເປັດອີກ.
ກໍມາແລ້ວ ມຶງບອກຄວນເປັດໃຫ້ເຂົາ ພວກ
ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ ເຮົາຊິໄປເດີ.
ໄປ ໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປ ໄປ ເທົ່ານັ້ນມາເພິ່ນຖ້າເດີຕູ້ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສະບາຍດີຕູ້.
ຄືວ່າແລ້ວ ຈົກຊິໄດ້ດອກ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍວ່າໄດ້ດອກເນາະ.
ກະລອງເວົ້ານຳເພິ່ນ
ວ່າ 200,000 ມາຕິດໜີ້
ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ມີໄດ້ ຊອກຫາບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກະເວົ້ານຳເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ພໍ່ແມ່
ນີ້ກໍຂາຍຕົວນັ້ນເນາະ ຊິມາຊື້ນີ້ໄວ້.
ຄັນບໍ່ຢູ່ກໍ
ລອງເວົ້າກັບເພິ່ນໂຕເອີຍ.
ຂາຍຄວາຍໃຊ້ ເຂົາຍັງໃຊ້ຈຸບ 200,000 ໃຫ້ເຂົານັ້ນນະ ແຕ່ 200,000 ມາລົດ.
ປະຕູຕັ້ງໄວ້ເທົ່າໃດ ອັນວ່າເຮືອນຫຼັງນັ້ນນະ ກັບທີ່ເດີ່ນນະ ເຈົ້າຕັ້ງໄວ້ນະເທົ່າໃດ?
ແສນປາຍໜຶ່ງນະ.
ບໍ່ໄດ້ຮອດ 200,000 ບໍ່?
ແຕ່ຂ້ອຍຂາຍຄວາຍໃຊ້ເຕີມອີກ.
ນັ້ນກໍຂາຍ
ຂາຍຄວາຍ
ຄວາຍມີຈັກໂຕ?
ຄວາຍສອງໂຕ ສາມໂຕເລີຍ.
ຊິຂາຍຕື່ມໃສ່ມາຊື້ໂຕນີ້.
ໂອ້ ຄວາຍສອງໂຕພໍຢືມນຳອ້າຍນ້ອງ ນຳນ້ອງໄດ້ ກິນດອກເບ້ຍໄວ້ຍາມເລີຍ.
ເພາະວ່າເຮົາຈະເອົາໄວ້ໂຕນີ້ໄວ້ເນາະ.
ໄວ້
ອັນນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ຂາຍຄົນອື່ນ ຂາຍໃຫ້ ພີ່ນ້ອງເອງ.
ຂາຍພີ່ນ້ອງເອງ ຂາຍຜູ້ອື່ນກໍບໍ່ໄດ້ຂາຍ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ຂາຍພີ່ນ້ອງກັນ ໃສ່ຂັນໃສ່ຮຽນແຫຼະ ຄັນວ່າຈະທັບເຮັດເຮືອນກໍຊິໄດ້ FC ກໍເຮັດໃຫ້.
ແມ່ນ.
ໄດ້ເມືອງເຂົາ ເພື່ອຊິໄດ້ ໜຶ່ງບາດ ງາມ ໜຶ່ງບາດສອງບາດ FC ກໍເຮັດໃຫ້ກໍຄືໂອ້
ເພື່ອຊິໄດ້ເນາະຕູ້ເນາະ. ງາມຊ້ຳ
ແມ່ນ.
ແບບເກດເຂົາ FC ເຂົາແບບ
ຖ້າໃກ້ເຮືອນໃກ້ບ້ານເຮົາກໍຖ້າວ່າຂາຍພໍແລ້ວມັນກໍພໍຫາຊື້ໄວ້ຢູ່ເດ້. ໂອ້ ງາມເຮືອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຊ່າງກໍຊ່າງລຸ້ນອັນໃດເພິ່ນມາເຮັດ ແມ່ນ ເພິ່ນເຮັດຄວາມລະອຽດງານການ.
ຖືວ່າເກຣດດີເລີຍລະ.
ຂ້ອຍຄິດວ່າຢູ່ໄດ້ແບບນີ້ແຫຼະ ຄັນທັບເຮືອນໃສ່ກໍ FC ເຂົາມັນເສຍປຽບ FC ເຂົາ ແບບວ່າເຮັດໃຫ້ເຂົາ
ເສຍຄວາມຮູ້ສຶກເພິ່ນ.
ເສຍໃຈເພິ່ນນະເນາະ.
ເຂົາບໍ່ຂາຍແລ້ວ ຊ່ຳກັນເຄີຍຂໍນຳດຽວ 200,000
ລອງຂໍເບິ່ງຕູ້ ບາງທີເພິ່ນອາດຊິໃຫ້ກໍມີ ເຮົາກໍເວົ້າ
ຂໍເບິ່ງ
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍບໍ່ຂາຍ ເຮົາຂໍຈຳໄດ້ ແມ່ນ ຂໍໄດ້ຫຼາຍຢ່າງ.
ເຮົາກໍຊື້ໄວ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ໄປຂາຍຕໍ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໜຶ່ງບາດມີໜ້າ
ເພິ່ນມາກໍລອງເວົ້າກັບເພິ່ນເບິ່ງຕູ້.
ນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຈະມາວ່າຈະ
ລອງເວົ້າກັບເພິ່ນ ບາງທີເພິ່ນຫຼຸດໃຫ້ກໍມີເນາະ.
ແມ່ນ.
ຈາກ 300,000 ເພິ່ນຍັງຫຼຸດລົງມາ 230,000 ໜຶ່ງ. ດຽວນີ້ຫຼຸດອີກ 200,000 ເພິ່ນອາດຊິຫຼຸດໃຫ້ກໍໄດ້.
ກໍເບິ່ງແລ້ວ ກໍບໍ່ຈຳກໍຫວ່າງ 210,000 ໃຜນະໜຶ່ງ ຂ້ອຍຊ່ວຍເຂົາແດ່ ຍາມນັ້ນຂ້ອຍບໍ່ມີຊິວ່າແບບນີ້ແຫຼະ ຄືວ່າ ແມ່ນ ຢ່າວ່າເລີຍ ເຮືອນສັນນະ.
ແມ່ນ.
ຫາກິນເອງ
ນີ້ກໍຂາຍຄວາຍຊະອີກ.
ຂາຍຄວາຍຊະອີກ ນີ້ຕັດເທີນພື້ນນີ້ໃສ່ຈຳໄດ້.
ຂາຍຄວາຍຊື້ເຮືອນແລ້ວແບບນີ້ເນາະ.
ຍາມໝົດເລີຍ.
ເອີ ກະໄດ້ເຮືອນເດ້ ແມ່ນ.
ເພິ່ນວ່າຢູ່ວ່າເຮືອນໄປ ໂອ້ ເຮືອນເພິ່ນມາ ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ ໃຜແນ່ມີໜ້າມີຕານັ້ນເນາະ.
ແມ່ນເນາະ.
ສຸດເອົາໃຈທັບນີ້ໄປແລ້ວ ຖ້າໄປກໍວ່າ ໂອ້ ບາດນັ້ນບໍ່ຕ້ອງບໍ່ດີເລີຍ ຂ້ອຍເຮືອນໃຫ້ເຊົ່າໝົດ. ຈະເຫັນໜ້າເຫັນຕາ ໃຜມາກໍເຫັນໜ້າໃຊ້ເຮືອນກໍທັບມັນແຫຼະ ມັນເສຍປຽບໝົດທັງບ້ານທັງເມືອງ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ອັນໄປວ່າບໍ່ ຫຼືວ່າແມ່ນ ເຈົ້າແມ່ນເຂົາເອົາໄປນຳ.
ຫາເງິນຫາຄຳເພື່ອຊິໄດ້.
ໂອ້ ມາສ້າງມາສາຍຊ່ຳນີ້
ແຕ່ລະກ້ອນແກ່ມາ ແກ່ເຄື່ອງ ແກ່ຂອງ ຄືເຮົາໄປເຮັດມາກໍໄປຮັບເອົາຊ່າງ ໄປຕັ້ງແຕ່ 5 ໂມງເຊົ້າ ໄປຮັບຊ່າງ
ເພື່ອຊິເຮັດໄດ້ ເພື່ອຊິເຮັດແລ້ວ
ເພື່ອຊິໄດ້ເຮືອນຫຼັງນີ້ບໍ່ແມ່ນງ່າຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍກໍວ່າຕາມນັ້ນ ຂ້ອຍເອົາຕາມໃຈຂ້ອຍເອົາໄດ້ ຂ້ອຍຊິຕັດເຖິງເອົາແສນໜຶ່ງ ຂ້ອຍບໍ່ກ້າຕັດ ເພາະ
ມັນກໍຄຶກໂພດເນາະ.
ພວກບຸກກັນໂພດ ຮູ້ຢູ່ແຕ່ເພິ່ນເມົາເຫຼົ້າ ມັນມີກ່ອນ ເຮົາເອົາຂຶ້ນໃຫ້ມັນແດ່ ເວລາເປັນຄົນນັ້ນນະ ເອົາຂຶ້ນໄປແດ່.
ໂດຍ.
ເອົາກຽດໃຫ້ເຂົາໄດ້ແສນໜຶ່ງ ບາງ 200,000 ຫັ້ນ ຂ້ອຍວ່າ.
ຄັນຊິຕ່ຳລົງກວ່າຫັ້ນ ເຮົາກໍບໍ່ກ້າຂໍອີກເນາະ. ແມ່ນ.
ຫັ້ນລະ ຂ້ອຍບໍ່ກ້າ ບໍ່ກ້າຫຍັງ ບໍ່ກ້າຢ້ານໝູ່ເວົ້າ ໂອ້ຍ ອັນນີ້ບັດເພິ່ນເຮັດເຮືອນເຮັດຊານ ລູກຮອບລູກຫຼານຈະມາເອົາ ເຂົາຈະວ່າ ໂອ້ຍ ເຈົ້າຢາກເອົາເຮືອນເຂົາ ເຂົາກໍ
ຢາກໄດ້ເຮືອນ
ແມ່ນ.
ເອີ ກໍແມ່ນຄວາມນັ້ນ ກໍຄິດວ່າຢ່າງນັ້ນ.
ຖືກພໍ່ຕູ້.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍເອົາ ເອົາໃສ່ເຮືອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາ ຖ້າໄປ ເພິ່ນຊິຖ້າໄດ້ນະ.
ມ່ວນໄດ້ເພິ່ນຖ້າເດີຕູ້ເດີ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆຕູ້ເອີຍ ດຽວເຮົາຊິໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ ດຽວຊິໄປ ດຽວຊິໄປຢ້ຽມດອກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປກໍໄປແລ້ວວ່າ. ໂດຍ. ໃຊ່ ແມ່ນຫຍັງ ຍັງອີກ ຊີ້ໃສ່ຫຍັງອີກບາດນີ້?
ເຂົາບອກວ່າຕົ້ນຂອງໄຟ.
ໂອ້
ກໍໄປແລ້ວ.
ຄັນວ່າໄປວ່າໃຫ້ອຳລາຄົນໜຶ່ງກໍເອົາ.
ໂອເຄ.
ເອີ ແຕ່ບໍ່ຍາກ ບໍ່ຍາກຕອນນັ້ນນະ.
ບໍ່ຍາກ ເອົາໃນຕູ້ ເອົາ ເອັມຮ້ອຍນີ້ ເອົາຕູ້.
ພັກກ່ອນ ພັກກ່ອນ ແລ້ວຈຶ່ງຊື້ ແລ້ວບໍ່ໄປແລ້ວ ບັດໄປຢ້ຽມລາວກ່ອນ ໄປຫຍັງ?
ບໍ່ໃຫ້ເລີຍ ເອົາ.
ໂອ້
ໄປພຸ້ນມັນຫຼາຍຄົນ.
ໂອ້ ເຈົ້າກໍຊື້ມາຖອກສົ່ງກັນ.
ແລ້ວອັນນັ້ນ.
ໂດຍ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບກ່ອນ.
ໂດຍ.
ຄຸຍກັບພໍ່ຕູ້ແລ້ວກໍເພີນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄຸຍເລື່ອງທີ່ວ່າລາວ ພີ່ນ້ອງຊິມາຊື້ເຮືອນລາວຫຼັງນັ້ນ ກັບ ແມ່ນ ເຮືອນກັບທີ່ ແຕ່ຂາຍຫຼັງນັ້ນນັ້ນແສນປາຍ ແຕ່ບໍ່ຈົບເຮືອນຫຼັງນີ້ນະ ແຕ່ລາວຊິຂາຍຄວາຍອີກໃສ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຊິຕໍ່ລົງມາ 200,000 ຖ້ວນແລ້ວວະ ກະຟັງກັບເພິ່ນ ຄຸຍກັບເພິ່ນເບິ່ງເນາະ ເຮົາກໍ
ແມ່ນ ແມ່ນ ເຮົາມັນບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າມີແຕ່ລາວເວົ້າເລື່ອງໃຫ້ຟັງຊື່
ໆ ຟັງເຮົາກໍຟັງນຳ ແມ່ນ ເພາະວ່າລາວກໍຄືຮູ້ແຫຼະ ດິນດອນຕອນຫຍ້າແມ່ນຢູ່ເປັນຂອງລາວເບິດ ແຕ່ວ່າຊິເອົາເງິນມາບາດດຽວເລີຍມັນກໍຍາກເນາະ ຊິມາຊື້ ແມ່ນ ຖ້າ 200,000 ນີ້ຊິຖອກເບິດເລີຍລາວວ່າເນາະ.
ເຄາະໃສ່ໄດ້ລາວກໍເນາະ.
ຊິຂາຍເຮືອນຫຼັງເກົ່າເນາະ.
ແລ້ວກໍຂາຍຄວາຍອີກສາມໂຕ ສີ່ໂຕພຸ້ນເນາະ.
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍສຳລັບຄລິບນີ້ທາງເຮົາກະຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້າລຸງຫຼາຍໆເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ວ່າຈັ່ງໃດກະຄອມເມັນມາໃຕ້ຄລິບເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ.